อ้าวสวัสดีนะครับ ขอบคุณพี่นราศักดิ์นะครับผม ออกรถคนเดียวอีกแล้วครับ ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ ชัดเจนชัดเจนตรงประเด็นง่าย ๆนะครับ ผ่านปุ๊บรับรถปั๊บ นี่ของจริงครับผม ยินดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ ขอให้พี่นราศักดิ์นะครับ และครอบครัวมีความสุขกับการใช้รถในทุกๆวันนะครับ ผม ยินดีด้วยยินดีด้วยโอ้โหได้ jazz ge นะครับขาวๆสวยๆเนียนๆไปเลยครับผมไปใช้งานนะครับ แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับรถซิ่งแต่งสวยต้องกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ จบแน่นอนครับผมคันนี้น้ำมันล้วนนะครับ สวยๆเนียนๆใสๆไปเลยนะครับ โหลดแต่งล้อท่อดิฟฟี่นะครับ จัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โหพี่นราศักดิ์บอกว่านี่ติดตามมานานนะครับผมได้เวลาก็จัดไปเลยครับ จัดไฟแนนซ์ให้แล้วสวยๆเนียนๆนี่ครับความสุขรอยยิ้มนะครับของลูกค้านะครับ ก็คือความสุขของพวกเรานะครับ ทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ นี่ได้เห็นลูกค้านะครับ ได้ออกรถ มีความสุขนะครับ ได้พูดคุยนะครับ ทักทายกันใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับกู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะครับ อยู่ที่ตลาดนานาคาเซ็นเตอร์นะครับ อยู่ฝั่งขาออกไปสุพรรณนะครับ ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ หาง่ายครับ ติดถนนกาญจนาภิเษกเลยครับ ต้องการซื้อขายรถซิ่งรถบ้านนะครับ ต้องการให้ปิดไฟแนนซ์ให้มาโทรมาเลยครับผม 099 456 2455 นะครับ เรายินดีให้บริการทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุขมีความสุขนะครับ ยินดียินดียินดีต้อนรับทุกท่านทุกๆคน นะครับตัวนี้ภาษีต่อให้ปี 64 เลยครับผมยาวๆไปเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ การรับรถสนุกสนานนะครับสบายๆใครผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับ ยินดียินดีแวะดื่มน้ำนั่งคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนแนวทางความคิดเห็นกันยินดีเลยครับผมยินดีต้อนรับ นะครับขอให้มีความสุขการใช้รถในทุกๆวันนะครับ โชคดีมีชัยเฮงๆหมานๆนะครับทำกิจการงานใดก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ สุดๆแล้วนะครับ โชคดีโชคดีโชคดีมีชัยนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ได้รถไปใช้งานนะครับพี่นราศักดิ์จะขับกลับต่างจังหวัดด้วยนะครับ โอ้ยินดียินดีครับแจ่มแน่นอนครับ สวยๆเลยนะครับ ยินดียินดีมาเลยนะครับ ต้องการซื้อขายแลกเทิร์นได้หมดครับ ดูโอ้โชคดีโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ5027เฮงแน่นอนเฮงแน่นอน สวยๆเลยครับคันนี้สีขาวด้วย นะครับมาเลยมาเลยครับ นี่ทีมงานครับส่งมอบรถ ให้ลูกค้าโอ้โหสวยๆเนียนๆเลยครับ จำนี่ ครับโอเคมีความสุขมากๆนะครับ มีความสุข เราก็มีความสุขนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนทำรถนะครับ แต่งรถให้ลูกค้านะครับ เราก็มีความสุขนะครับ เห็นลูกค้าได้รถไปใช้งานครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ รอโอ้โหยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ อย่างเป็นทางการ สุดยอดสุดยอดสุดยอดทีมงานเรานะครับ มาเลยครับผมต้องการซื้อขายรถซิ่งรถบ้านนะครับได้ทุกรูปแบบนะครับ ยินดีเลยครับโอ้โหโคตรใสโคตรสวยเลยครับสีขาวนะครับกระสาขอบคุณครับ <laughs> โอ้โหโคตรหล่อนะครับดู เนียนๆเลยใสๆ โอ้โหโจ๊ะจบที่เดียวแน่นอนเฟี้ยวเลยครับนี่อ้าวเฮงเฮงรวยรวยโชคดีมีชัยนะครับหมาน ไปแล้วครับไปแล้วครับผม Jazz GE นะครับสวยๆเลย นี่ผ่านปุ๊บรับรถปั๊บชัดเจนครับ วัยรุ่นยุคนี้นะครับไม่ต้องคุยอะไรเยอะแยะนะครับขอบคุณนะครับที่เชื่อมั่นในพวกเรานะครับทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งครับ เราก็จะทำรถสวยๆนะครับ ให้กับลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ นี่เลยครับผมทีมงานเรานะครับ นี่ตอนนี้มีเหลือ GE ตัวท็อปนะครับ สีเทานะครับมาพร้อมกับล้อ CE 28สวยๆเลยครับเนียนๆไปเลย แจมๆมินิคูเปอร์นะครับ R56 เครื่องเทอร์โบโอ้โหสวยกริบนะครับ BO เดี๋ยวมี BO ขาวนะครับคันหนึ่งเข้ามานะครับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอ ไปล้างอยู่นะครับวันนี้ส่งไปล้างอยู่ครับผมทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ ใสๆสวยๆเลยครับ มีแต่รถสวยๆนะครับเราคัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม น้ำมันล้วนนะครับรถติดแก๊สเราก็ไม่ซื้อนะครับไม่ซื้อเข้ามานะครับไม่ขายให้ลูกค้า สวยๆเนียนๆเลยนะครับ นี่ก็ อีกคันหนึ่งนะครับ Honda City นะครับ ยังอยู่นะครับผมนี่นะครับ ตัว Minor Change นะครับ สวยๆเลยนะครับสีดำเงาๆเลยครับ สีดำเงาๆตาแตกไปเลยแจมๆนี่ใสๆดิฟงดิฟฟี่นะครับพร้อมเบิกให้ใหม่นะครับเซตดงเซตดีพร้อมนะครับสวยๆเนียนๆเลยนะครับ มาเลยนะครับ พร้อมกับล้อ TE 37สวยโจ๊ะเลยนะครับนี่ใสๆเลยนี่ครับเคก๊อปนะครับ สวยๆเลยมาได้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านทุกๆคน มาเลยครับนี่นะครับ หรือต้องการซื้อขายแลกเทิร์นมาครับรถติดไฟแนนซ์มาครับเรายินดีครับให้บริการครับ ไปปิดให้นะครับ ให้ลูกค้าได้ปลอดภาระหนี้นะครับเรายินดีนะครับ วันก่อนก็ไปปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้า 2,000 นะครับ สวยๆเลยโอเคนะครับผมวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมพี่นรศักดิ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกๆคนนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับปลอด จากโรคภัยไข้เจ็บนะครับโควิดนะครับขอให้หายไปต้องการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับรถซิ่งแต่งสวยต้องกู๊ดคาร์รถซิ่งเท่านั้นโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับติดตามคันหน้าได้สวัสดีครับ